สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแตะรสนะครับ วันนี้เราจะมาแตะรสกันที่ร้านนี้เลย ร้าน Taye Ethiopian Restaurant นะครับ เป็นร้านอาหาร ethiopian เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะว่าอาหาร ethiopian อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามกันไปเลย โอเค และนี่นะครับผมก็คือร้านอาหารที่เราสั่งกันมานะ เป็นอาหารสไตล์เอธิโอเปียนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟนะครับของเป็นกาแฟเอธิโอเปียนะครับผม อันนี้นะ ร้อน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  กาแฟเอธิโอเปียนะครับ เป็นกาแฟมีรสชาติประมาณเปรี้ยวๆนิดๆนะ ก็ไม่ได้แตกต่างกับกาแฟปกติเท่าไหร่นะครับผมเขาจะให้มาเป็นเขาจะให้น้ำตาลมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะให้ไอตัว อันนี้น่าจะเป็นถั่วหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่รู้สึกเหมือนเม็ดกาแฟมากเลยนะ เนี่ยลอง
แต่หน้าตามันเหมือนเม็ดกาแฟนะ เออ
เดี๋ยวเราลองชิมเน็กทิปก่อนนะ เวลากินคือเราต้องใช้มือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องล้างมือก่อน <laughs> ล้างมือก่อนกินนะครับ เน็กทิปนะครับ เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเนื้อผัดบ้านเราเลย แต่คือประเด็นคือมันตรงที่มันแปลกก็คือเวลาเรากินกับ ตัวแป้งอึนเจอรานะ อึนเจอราคือแป้งตัวนี้นะเนี่ย นี่คือแป้งอึนเจอรานะครับ แป้งอึนเจอราคือแป้งที่มันมีรูพุนๆนี่นะ มันจะเหมือนแบบ รสชาติมันจะเหมือนแป้งหมักหน่อยๆมันจะมีความเปรี้ยวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากินกับไอตัวผัดแล้วอ่ะมันจะแปลกมาก คือมันจะมีความแบบเหมือนผัดเนื้อที่มีความเปรี้ยวๆของแป้งหน่อย
ว้าวน่ากิน
นั่นแหละเรามาลองชิมมินเชอร์อบิชนะครับ อันนี้นะ มินเชอร์บิชเนี่ยเป็นเหมือน แกงเนื้อ อารมณ์แบบว่ามันเป็นเนื้อผัดเผ็ดเนื้อผัดเผ็ดอะ กลิ่นเนื้อนี่ตีขึ้นมาเลย
เหนื่อย
แล้วก็ตัวแป้งอะก็คือพอกินกับแป้งอินจาราล่ะมันก็จะมีความเปรี้ยวด้วยผสมกันซึ่งก็แปลกแปลกแปลกมากแปลกมากอยู่เหมือนกันเหมือนเนื้อผัด เหมือนผัดเผ็ดบ้านไม่ใช่ผัดเผ็ดบ้านเราอะมันจะเหมือนแบบผัดเผ็ด อินเดียอารมณ์ประมาณนั้นมันจะมีบางความเผ็ดเผ็ดเครื่องเทศนะครับ โกเมนเบซิก้านะครับโกเมนเบซิก้าเนี่ย เหมือนเป็น เนื้อผัดผักเหมือนจับฉ่ายผัด จับฉ่ายผัดกับเนื้อ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมอาริชาซิก้าวอตนะครับอันนี้นะ ไอตัวอาริชาซิก้าวอตเนี่ยครับคือเป็นเนื้อ ลักษณะเป็นเนื้อนะแล้วก็ มันมีความ tender หน่อยอะมาแบบเหมือนแบบเอ็นๆหน่อยๆอะแบบหนึบๆนะ รสชาติของแกงก็คือ มีความแอบเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศเป็นแบบว่าเครื่องเทศผัดอะ รสชาติถือว่ากลมกล่อมนะอาจจะมีติดเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับถือว่ากินได้นะ โอเคใช้ได้เลยโอเคนี่เควอตนะครับผม อันนี้เควอตเนี่ย เป็นกลิ่นเครื่องแกงผัดเหมือนกันแต่มีความเผ็ดกว่าแล้วก็เป็นเนื้อเหมือนกันนะครับใช้เนื้อผัดโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินโดลวัตนะครับผมอันนี้โดลวัตนะ โดลวัตนะครับคือ โดลวัตเนี่ยเป็นไก่กับไข่ต้มนะครับที่ปรุงกับพวกเครื่องแกงนะครับผัดเอาไปผัดกับเครื่องแกงนะ ซึ่งจะมีความเผ็ดรสชาติกลางๆไม่ติด ไม่มีรสชาติไหนโดดเด่นกว่ากันนะมีแค่เผ็ดอะที่รู้สึกเด่นขึ้นมานอกนั้นก็แบบกำลังกลมกล่อมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิม beef เดลิกทิปนะครับ ตัว beef เดลิกทิป อร่อยคือมันเป็น เนื้อเหมือนแบบเอาไปย่างอะครับ ไปย่างแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบหอมลมควันอะแล้วก็มีกลิ่นเนื้อที่มันแบบอบอวลอยู่ในปาก กินกับอินจาราก็โอเคนะใช้ได้ เดี๋ยวมาลองชิม ไอตัว ซอสมาด่วนกลิ่นตัวเพสนะครับตัวน้ำจิ้มมันอะ มันมีความแบบ เป็นพริกเผ็ดๆฉุนๆ พริกเผ็ดๆฉุนๆพอมันผสมกับเนื้อแล้วอ่ะมันก็โอเคนะมาแบบมันเหมือนแบบเหมือนกิน เนื้อบาร์บีคิว
มากกว่าอันนั้นนิดนึง
ไอ้ว่า minced อาบิสอ่ะมันคือ เอาตัวเนื้อ mince มาแบบมาบดอ่ะเอา mince มาบดแล้วก็มาผัดกับเคอรี่
อืม
เครื่องแกง มันมีความเป็นแบบ กลิ่นเนื้อแรงกว่าไอตัว
เนื้อมันเป็นก้อนกว่าไหม
เควอตใช่ใช่ใช่ ถ้าเป็นเควอตอ่ะมันจะดูมีแบบความเครื่องแกงมากกว่า
อืม
เผ็ดอะพอๆกันเผ็ดไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่ ใช่ มันละเอียด
เออมันละเอียดกว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นเนื้อขึ้นมาหน่อย
มีน้ำ เครื่องแกงมากกว่า
เออตัวไอ้ มินเชอร์อาบิส
อันนี้คือผัดเครื่องเทศ
อันนี้คือไอ้ผัดพริกเนี่ยคือ neck tip neck tip เนี่ยเหมือนผัดพริก
เออ เนื้อผัดพริก
เนื้อผัดพริกใช่เนื้อผัดพริกประมาณ
เออ ใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่พริก
อืมแต่จืดนะ
อืม
ไม่ได้แบบมีรสชาติแรงขนาดนั้น ถ้าเทียบกับอย่างอื่น อันนี้คืออลิชาซิก้าวัต
เนื้อผัด
แต่อันนี้ไอชอบนะ มันมีความแบบเอ็นเอ็นหน่อยๆอ่ะดึบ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 อ่ะ
เนื้อมันใช่ไหม
เออเนื้อมันอ่ะ ไออลิซาเนี่ยอลิซาซิก้าเนี่ย เป็นเครื่องเทศเหมือนกันแล้วก็ไม่แต่ไม่ค่อยเผ็ด ประเด็นคือไข่จะกินยังไง
นี่มีช้อนมามีส้อมมาอันหนึ่ง เออเนาะเขาจะแบ่งกันยังไงอ่ะ กัดฟืนกัดฟืนก็ไม่น่าได้นะ
ก็คือ ใช่นี่ไงถึงทำอยู่นี่ไง
ดีไหม
ไข่ต้ม
คือ
ไม่มีช้อนให้แบ่งมีแค่ส้อมอันเดียวให้เราใช้
ให้เรากิน
ก็คือ
ใช่อันนี้ส่งมาจากถาดโน้นนะ
และอันนี้ส่งมาจากถาดไอตัว beef เด็กเล็กทิปนะไม่ได้มาไก่นี่ด้วยนะไม่ได้มากับ combo ด้วยนะ
เพราะว่าอันนั้นน่ะมัน อันนั้นน่ะมันร้อน
เออ
ต้องให้ซ่อม
เออ ถ้าไม่ร้อนเนี่ยคือเราคงหยิบกินไปแล้วเขาคงไม่ให้ซ่อม
ไอ้สลัดเนี่ยนะ ไม่แก้เลี่ยน สร้างความสดชื่น กินแล้วสดชื่น
เพราะว่าเนื้อมันอ้วนๆใช่ไหม
อืม
มันแบบเครื่องเทศ
ต้องเหมาะกับคน
มันเครื่องเทศแบบเครื่องเทศเต็มปากเลยพอกินกับสลัดแล้วมันแบบ
สดชื่น
สดชื่น
แต่ต้องเป็นคนที่กินหัวหอมได้นะ
อืม
หอมกินหอมได้
หอมเยอะมาก
เพราะหอมเยอะมาก
มันแบบ หอมอะหอมเนื้อมากเลยอะ
ลองกินแบบไม่ใส่แป้งดู
โอ้โหอร่อยเลย <laughs> ไม่ใส่แป้งอร่อยเลย
เพราะเราไม่คุ้นเคยกับแป้งรสชาติเนี้ยเนาะ ผงนะ เลือกบีบมะนาวใส่น้ำมันน้ำมันพริกผงบีบมะนาวนิดหน่อย
มันกลิ่นมันแปลกมากเลยอะ
เกลือนิด
คือคุ้นมากเลยนะแต่จำไม่ได้ว่ามันคือกลิ่นอะไร ดูแล พริกเกาหลี
เหรอ
พริกผงเกาหลีที่ใส่ใน ซุปกิมจิ
อ
ไอ้พริกผงเกาหลีอะที่มันแบบผงที่มันฉุนๆน่ะ
ื ม เอาไว้เอาไว้ คลุกกับเกาไอ้นี่
เออไอพริกผงเกาหลีอะ
อื
แล้วก็
ม
อาจจะมีไอเนี่ยอะไรนะไอที่มันเป็น paste มันอะ ที่มันเป็นแบบว่าที่ใส่โคชูจังอะเออโคชูจังอะ เหมือนเอาโคชูจังแล้วก็ใส่พริกเกาหลีผงเกาหลีอีกใส่เข้าไปอีกแล้วก็ผสม
ก็ได้อยู่
ถ้าเรากิน plain โยเกิร์ตกับแป้งอะมันจะทำให้เปรี้ยวน้อยลงไหม
เปรี้ยวกันเข้าไปไม่
หรอ
ลองแล้ว ไม่ได้เลยเปรี้ยวกันไปยาวๆเลย แต่ถ้าเรากิน
ไม่น่าเลยไม่น่าควักเข้ามาเลย ควักแสลงเลย คือเหมือนแบบ กินไปต้องกินน้ำไปอ่ะมันแบบมันเปรี้ยวอ่ะมันแบบ เหมือนกินแป้งดองแบบแป้ง
แปลว่าคนแปลว่าคนทิเบตคน อะไรนะ
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย ก็ชอบแป้งเปรี้ยว
ไอ้ว่าไม่ชอบแป้งเปรี้ยวไอ้ว่า
เป็นการถนอมอาหารเหรอ
อืมเหมือนแบบ
เปรี้ยวแล้วอยู่นานเหมือนปลาส้มบ้านเรางี้ใช่ไหม
อืม เออเหมือนการเป็นการถนอมอาหารให้แบบมันอยู่นานมากขึ้น
พอมันเปรี้ยวมันก็จะแป้งมันก็จะอยู่นานมาก
น่าจะประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ความเห็นส่วนตัว
กินแป้งเก่งไหม
เก่งมากกินแป้งเก่งมาก
อืม
ไอ้กินแป้งเก่งมาก
อืม
ปรบมือ กินเก่งมาก กินแป้งเก่งมากเลย
มันยังไม่มีข้าวอ่ะมันต้องกินกับแป้ง กินกับข้าวเปล่าๆก็
ถ้าจะแนะนำให้สั่งนะ นี่เลย beef derek rib derek tip อร่อย
แล้วมากินกับแป้งเขา
อ่าฮะกินกินกับแป้งโอเคใช้ได้อยู่
มาชิมว่าเขา วัฒนธรรม
ถ้าคุณรู้สึกว่าแป้งมันเปรี้ยวมากอะ สามารถแบบหรือว่าแบบเบื่อรสชาติแต่ละอันอะ mix and match กันได้เลยนะครับ จะใส่อันนู้นอันนี้อันนั้นใส่เนี่ย มันทำให้แป้งอะกลิ่นรสชาติแป้งอะมัน drop ลงทำให้กินได้ง่ายขึ้น ถ้าจะให้แนะนำนะ <laughs> วิธีการกินนะ mix and match จะ work สุดนะครับ
แล้วก็แต่ละคำมันจะไม่เหมือนกันมันก็จะ
ใช่และแต่ความจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เลี่ยน
ใช่ถูกถูก เรา
อืม
ได้ลองแบบว่า traditional ที่เป็นแบบว่า original ของเอธิโอเปียแล้ว ก็เลยเราจะมาลอง กินแบบว่าเอาแบบว่าเอาตัวแกงของเขาเนี่ย มากินเหมือนแบบบ้านเรานะครับก็คือ <laughs> ก็เราก็เลยสั่งข้าวผัดปลามา <laughs> เอามาลองชิมกับแบบว่ากับแกงเนี่ยว่ามันจะ work ไหม
มันจะคุ้นกับเล็บ
มันอาจจะคุ้นคุ้นรสชาติกับเราดีกว่าไหม
รสชาติเรามากกว่า
คือรู้สึกว่าเวลากิน ไอตัวเพสไอตัวแกงของเขาอ่ะกินกับข้าวอ่ะ รู้สึกว่าแกงเขาอ่ะรสจัดมากเลยนะ พอกินกับข้าวอ่ะรู้สึกแบบรสจัด แต่พอกินกับแป้งอ่ะ แป้งรสจัดกว่า
จืด
<laughs> แป้งรสจัดกว่า ข้าวผัดหอมเนยนะ ข้าวผัดหอมเนย
กินกับเนื้อ
โคตรอร่อย
จริง ถ้ามีน้ำปลาพริกเลย
กินหมดเลยนะเก่งจังเลย
เออกินหมดอ่ะ
ทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการไปแตะรสกับร้านอาหารเอธิโอเปียนะครับผมโดยการให้คะแนนของผมเนี่ยจะให้คะแนนจาก5อย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือตัวการเดินทางนะครับบรรยากาศ การบริการ รสชาติแล้วก็ตัวราคานะครับผมการเดินทางนะครับเราจะนั่งจาก BTS นะครับลงที่สถานีนานานะครับผมแล้วก็ออกประตูทางออกที่1นะครับเดินตรงไปที่ซอยสุขุมวิทที่3นะครับผมจากนั้นก็เลี้ยวเข้าไปในซอยสุขุมวิทที่3เดินตรงไปอีกประมาณ 300-400 เมตรนะครับผมก็จะเห็นร้านนะครับอยู่ทางด้านขวามือติดกับถนนเลยนะครับผมซึ่ง ร้านอาหารเนี่ย จะเปิดทุกวันนะครับเปิดเวลาที่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับผมบรรยากาศค่อนข้างที่จะ ตัวข้างหน้าร้านเนี่ยจะแบ่งเป็น2โซนนะครับก็มีโซน outdoor แล้วก็ indoor เนาะ outdoor เนี่ยก็จะเป็นมี หลังคานะครับมุงบังเนาะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น indoor ก็จะมีผ้าม่านปิดนะครับ บรรยากาศข้างในเนี่ยสะอาด อาจจะ อึมครึมนิดหน่อยแต่บรรยากาศเสียงเพลงอะโอเคใช้ได้นะครับ มีเสียงเพลงอาจจะ ดังไปนิดหน่อยนะแต่ถือว่าถ้าคุยกันปกติอะโอเคใช้ได้อยู่ไม่ได้แบบว่าเสียงดังรบกวนอะไรเรามากนะครับการบริการนะครับก็ไม่ถึงกับ แย่แล้วก็ไม่ถึงกับดีมากผมว่าให้กลางๆเพราะว่าเวลาเราจะสั่งอาหารอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเรียกพี่เขานิดนึง แล้วก็เวลาเราสั่งเนี่ยเราจะสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราคนพี่พนักงานเขาจะพูดเป็นเขาจะไม่พูดไทยไม่ได้เขาจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวถ้ารสชาติโดยรวมเนี่ย ถือว่าแบบว่ากลางๆนะ จะรู้สึกแปลกอย่างหนึ่งเลยที่รู้สึกแปลกอย่างเดียวเลยคือตัวแป้งอินเจราเนี่ย แป้งเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบแป้งหมัก เพราะฉะนั้นมันจะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วก็เวลากินกับเครื่องแกงอะไรเงี้ยมันจะทำให้มีความเข้มข้นมากซึ่งไอตัวแกงหรืออะไรต่างๆนานามันมีความเข้มข้นอยู่แล้วพอกินกับอินเจราเสร็จปั๊บเข้าไปมันจะยิ่งเข้มข้นใหญ่เลยเพราะฉะนั้นจะรู้สึกว่า เวลากินไปอ่ะอาจจะต้องแบบกินน้ำตามหรือว่ากินสลัดควบคู่ไปด้วยเพื่อที่จะลดความเข้มข้นลงนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าจะให้เปรียบเทียบกับอะไรในบ้านเรานะอาหารอะไรในบ้านเราเนี่ยผมว่าน่าจะเปรียบกับข้าวนะ เหมือนเรากินข้าวกับกับข้าวนะครับคนเอธิโอเปียเนี่ยเขาก็จะกินแป้งอินเจรากับตัวกับข้าวนะครับผม ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกปาก กับอาหารบ้านเราเท่าไหร่เนาะแต่คือการไปกินอันเนี้ยก็คือเหมือนไปกินเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมการกินของชาวเอธิโอเปียนะครับผม ราคาเนี่ย ผมในความรู้สึกผมคือแอบแพงนิดหน่อย แต่ไม่ได้แพงมาก ถ้า ไม่ถึงคำว่าแบบแพงหูฉี่ อาจจะรู้สึกว่าแพงนิดหน่อยเพราะว่าด้วยตัวอย่างเซต combo เนี่ย มันใหญ่จริงนะ กินได้ประมาณแบบ2 คน 3 คนขึ้นไปนะครับ แต่คือด้วยเครื่องต่างๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นแต่เครื่องเทศ เนื้อสัตว์อ่ะมันก็จะมีแบบเป็นอย่างๆไปนะ มันก็จะไม่ได้แบบว่าเนื้อแบบเนื้อเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ ไอตัว beef derek tip ที่เป็นเนื้อผัดเนื้อย่างนะครับ เนื้อทอดแดดเดียวอ่ะที่เขาให้มาเนี่ย ก็คือปริมาณของเนื้อเนี่ยก็คือ ประมาณ ไม่ใหญ่มากประมาณนี้ ซึ่งก็กินได้ประมาณสัก2 คนนะ2 คนได้ ครับผม แต่พอสั่งมา2 อันอะรวมกันอะคือน่าจะกินได้ประมาณ4 คนอะเออเพราะว่าเรากิน2 คนยังกินไม่หมดเลยอะเออยังต้องห่อกลับบ้านนะ ประมาณนี้ ดังนั้นสิริรวมแล้วคือผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับผม โอเค ก็ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่า อยากให้แนะนำอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามี ใครที่เคยไปลองแล้วอยากมาคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เราไปดูว่าเราจะแตะรสกันที่ไหนนะ ไปละ บ๊ายบาย